รถมือสองที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันทางเลือกใหม่ของคนสำหรับยุคนี้นะคะ ใครที่มองหาทั้งรถประหยัดน้ำมัน รถอเนกประสงค์ฟังก์ชันใช้งานครบมาเลยคันนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋า Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆและร้อนเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถมีมาให้แล้วใครมองหารถที่ได้ทั้งคุ้มค่า ทั้งประหยัดนะคะ ต้องจัดคันนี้เลยไปดูต่อในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเนาะวันนี้พี่ๆมาอยู่กันกับอัปเดตรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วค่ะมิกกี้พาพี่ๆมาชมกับคันนี้เลยที่อยู่ด้านหน้านะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross ตัว 1.8 Hybrid Premium Safety กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นท็อปสุดในรุ่นแล้วนะ ถ้าไม่นับจากตัวพิเศษรุ่น GR Sport นะคะ ออปชันมาเหมือนกันเลย หาครบจบได้ในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นรถใหม่ที่ยังมีwarranty ศูนย์เนี่ยรับประกันคุณภาพรถใหม่อยู่ที่ 5 ปีนะคะ หรือ 150,000 โลยังเหลือการรับประกันอยู่นะคุณพี่ แถมกับตัวระบบไฮบริดและแบตเตอรี่ไฮบริดเขารับประกันสูงสุดอยู่ที่ 10 ปีเลยนะคะ จากศูนย์โดยตรงเลย ซึ่งได้คันนี้ไปเนี่ยไม่ได้แค่รถเปล่า ยังได้รับการดูแลที่ยังเหลือเต็ม warranty จากทางศูนย์อยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะคุณพี่ได้มากันในสีตัว Attitude Black Mica นะ หรือว่าเป็นสีดำสนิทเลยนะคุณพี่ แล้วก็เป็นรถปี 2021 นะคะ ราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้าน2แสนค่ะ วันนี้ประหยัดลงไปเยอะเลยนะ คุณพี่ประหยัดเยอะมากๆเลย แถมยังได้รถสวยนะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาก่อนด้วย เราไปดูรายละเอียดตัวรถ รอบคันพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะคะ คุณพี่ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าของเขาเป็นกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะ สีดำ Attitude Black Mica และยังเป็นตัวท็อปที่ได้ทั้งไฟแบบ Projector Lens นะคะ เป็นไฟปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเลย เป็นแบบ Auto High Beam เนาะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบเรียบร้อย รอยชนอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีเลยนะ ตัวนี้นะคะเพิ่งเป็นรถเข้ามาใหม่ ออกที่นครราชสีมา ซึ่งเราซื้อเงินสดเข้านะคุณพี่ เดี๋ยวบริษัทเพชรยนต์เปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ด้วยนะคะ และตัวโลโก้ของเขาเนี่ยก็จะมีครอบเรซินมา พร้อมกับมีตำแหน่งกล้องนะคะ รอบคัน 360 องศาด้วยสำหรับตัวท็อปนะคุณพี่ แถมยังมีตัวเรดาร์ cruise control นะคะ เป็นแบบ Adaptive นะคะ ปรับฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าปรับความเร็วแบบ all speed นะคุณพี่ตัวนั้นนะคะ กล้องเรดาร์ cruise control แล้วเขามีเตือนกันชนด้านหน้านะ พร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ ก่อนการชนพร้อมระบบแจ้งเตือนด้วยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยรู้ได้ไงว่ารถมันยังไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมา เราดูได้จากหัวน็อตรอบคัน ซึ่งเดี๋ยวมิกกี้จะพาพี่ๆไปเช็คพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ดูของที่ได้กับตัวรถมาก่อนเนาะ อย่างตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นล้อแม็ก two-tone อลอย5รูนะคะ ขอบขนาด 18 นิ้วนั่นเอง ซึ่งรัดมาด้วยยางมิชลิน Primacy 4 นะคะ เป็นยางที่ใช้เฉพาะในตัวรุ่นรถไฮบริดแล้วก็ได้ในเรื่องของเกาะถนนดีเยี่ยม และความนุ่มหนึบไปเลยนะคุณพี่ตัวนี้เป็นยางปี 2023 นะคะ คุณพี่ใช้งานกันไปได้อีกหลายปีอยู่นะ เพราะสภาพยางไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะคะ ส่วนซุ้มล้อด้านในเนี่ยอาจจะเครอะนิดนึงเพราะเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะพวกโช้คเบ้าโช้คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวซับโช้คไม่มีปัญหาเลยผ่านการ test drive มาละ ซุ้มบังโคลนหมุดอยู่ครบทุกตัวทุกดอกนะคะ ระบบไฮบริดของเขารับประกันอยู่ที่ 10 ปีเลย ก็มีรับประกันเหลือถึงปี 2031 เลยนะคุณพี่ พร้อมกับระบบไฮบริดของเขาก็รับประกันถึงปี 2026 ก็เท่ากับว่ายังเหลือการรับประกันอีก 1 ปีเต็มเลยนะคะคุณพี่คะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ในตัว พร้อมตำแหน่งกล้อง 360 องศาอย่างนี้ซ้ายขวาเลยนะ ตัวนี้เนี่ย เขาไปติดเหมือนเป็นตัวโคมกันเวลาฝนตกเนาะน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ลดการเกาะตัวของหยดน้ำไหมต้องเคลือบน้ำยาไปแต่ตัวนี้ก็ช่วยได้ประมาณนึงเลยนะคุณพี่ทำให้เวลาขับรถเนี่ยมันทัศนวิสัยดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี Blind Spot Monitor ให้เรียบร้อยแล้วเนาะมือจับของเขาเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ พวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขัดเก็บงานให้ ตัวนี้นะคะ Grip Tight ล็อกรถได้จากกุญแจ Smart Keyless ทั้งซ้ายและก็ขวาสำหรับห้องโดยสารตอนหน้าเลย ตัวรถเนี่ยคุณพี่ยังไม่ได้ผ่านการขัดการเคลือบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามีขัดสีให้ด้วยนะก่อนส่งมอบนะคะ คุณพี่แล้วก็ตัวนี้มีตัวซับไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่กันตัวประตูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวกันรอยนั่นเอง ด้านหลังเนี่ยก็ได้แม็กขนาดเดียวกันยางมิชลินเหมือนกันทั้ง 4 เส้นพร้อมกับดิสเบรกให้แล้วเรียบร้อย 4 ล้อเนาะคุณพี่โช้คด้านล่างไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณพี่คะล้อแม็กเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยนะ ตัว Corolla Cross เนี่ยเขาจะฝังความเป็น Cross ไว้ในหลายที่มากๆเลยนะ มีโลโก้อยู่ครบนี่เลย ไม่งั้นก็เป็นสัญลักษณ์ signature ของเขาแบบนี้นะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยหลังคาเนี่ยก็ได้เสารับสัญญาณแบบ shark fin ไปละเรียบร้อยเนาะคุณพี่ ตัวด้านท้ายของเขาก็ติดไล่ฝ้า ติดการปัดน้ำฝนให้ครบนะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบ LED แล้วนะคุณพี่ ดูภาพโดยรวมนะคะ ด้านหลังกันก่อน มีกล้องถอยให้กล้อง 360 องศา พร้อมระบบ RCTA Rear Cross Traffic Alert นะคะ เวลามีวัตถุเคลื่อนที่หรือว่ารถเนี่ยเคลื่อนมาใกล้เรานะ เขาจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนก่อนแบบติ๊ดๆๆอย่างนี้ ประมาณ 3 วินาทีก่อนรถมาจริง หรือถ้าวัดกันก็เป็น area นะคะ2เมตรนั่นเองคุณพี่ปะมาดูกันป้ายทะเบียนเปลี่ยนให้นะป้ายทะเบียนเปลี่ยนให้ ประตูท้ายของเขาเนี่ยได้เป็นแบบไฟฟ้านะคะ และยังไม่พอสำหรับตัวปี 2021 เนี่ยได้มาเป็นตัว kick sensor แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มี kick sensor แล้วเรียบร้อยใช้เวลาแบบว่า ถือของเยอะต้องขนสัมภาระมานะ อันนี้ก็คือเอกสารที่มีติดตัวรถมานะคะ คุณพี่เขาก็จะบอกเลยว่าเช็คทุกตำแหน่งแล้วเนี่ยเช็คทุกอย่างเรามีการเช็ค QC มากกว่า 200 รายการนะถาดฝาท้ายมีให้นะคะ พวกอุปกรณ์ติดตัวรถมาเนี่ย รถปี 2021 เขาจะได้เป็นตัว ปั๊มลมไฟฟ้ากับชุดปรับยางฉุกเฉินนะคะ พร้อมกับตัวแม่แรงมานั่นเอง เขาก็จะลดในส่วนของน้ำหนักที่เป็นล้อแม็กนะเพิ่มขึ้นมาหรือว่าเป็นลดต้นทุนนั่นเอง ซึ่งจริงๆ มันจะทำให้น้ำหนักตัวรถมันเบาขึ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวไว้ขนของอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะคุณพี่ ด้านหลังนะคะ คุณพี่ขาดูจากนี่ไป มีไฟให้นะ แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นบุมาด้วยผ้าสักหลาดสีดำ ซึ่งคุมโทนกับตัวรถ ตัดกับสีตัวเบาะนะคะ เทอร่าลอซ่าได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็หัวน็อตเนี่ยอย่างที่บอกแล้วจะดูได้ยังไงว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนี่เลยค่ะคุณพี่ หัวน็อตหรือว่าเม็ดอาร์คอย่างนี้นะคะ ต้องอยู่ครบทุกจุดเลยนะ ไม่มีเลือนไม่มีจางหายรอบคันเลย อย่างไฟฝาท้ายเนี่ยเราเช็คได้นะคะ หัวน็อตนี่เลยคุณพี่ยังไม่มีรอยขันรอยไขเนาะแล้วก็ตัวค้ำโช้คอะไรอย่างเงี้ยก็เสียงไม่มีดังออดแอดเลยนะ สภาพสวยโอเค นี่เลยค่ะ ไฟท้าย ไฟท้ายยังเป็นไฟโลโก้ไทยโคยิโตะอยู่นะ คุณพี่สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้ปลดล็อกนะ แล้วก็ปิดได้จากตรงนี้เลยนะคะ สนใจจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย วันนี้คุณพี่ได้ไปในราคาเพียง 759,000 บาทจาก1,200,000 บาท ประหยัดไปทันทีเลยนะคะที่ 500,000 นะคุณพี่และยังได้รถที่เราไม่ได้ปล่อยเป็นแบบนี้ไปนะ ถึงว่ามันจะกริบอยู่แล้วนะคะ เราดูแลให้มากกว่า 200 รายการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ถ้ารถมันยังหมด warranty ไปแล้วนะคุณพี่ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย warranty จากศูนย์โดยตรงมีให้นะคะ ถ้าคุณพี่สะดวกนะก็โอเค เดี๋ยวเราดูแล support เรื่องอื่นให้เนาะมาดูด้านหน้ากันคุณพี่ เบาะด้านหน้าของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีรอยย่นเลยนะคะ ใช้วัสดุอย่างดีในการใช้นะคุณพี่ประณีตในการออกแบบมากๆเลย ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้หลายรูปแบบนะ นี่เลยพวงมาลัยก็ไม่มีปัญหาเรื่องหลุดลอกล่อนนะคะ และตัว Cruise Control ก็มีให้พร้อมออปชันที่น่าใช้งานอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะแผงประตูด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาจะบุมาเป็นวัสดุแบบ soft touch หมดเลยนะ เกือบทั้งบาน เป็นวัสดุตัวเดียวกันกับที่ใช้ทำเบาะหนังเลยนะคะเนี่ยพวกเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ครบเลยนะคุณพี่สนใจนะคะ วันนี้ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 14,000 บาทเท่านั้น จัดเต็มได้เลยค่ะ แล้วก็หลังคาสลูปมีให้นะคุณพี่คะมีหลังคาสลูปให้เรียบร้อยแล้วนะ มีกล้อง 360 องศาให้ครบเลย แล้วก็ยังมีในส่วน <coughs> มา พูดเยอะนะคะ เสียงเริ่มหมดละ นี่เลย กันเสียงกันลมได้ดีมาก เดี๋ยวคุณพี่ลองดูนะ มิกกี้จะปิดประตูแล้วนะคะ ลองมาฟังเสียงกัน นี่ เสียงเงียบมากๆเลยนะคุณพี่ และก็ยังเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากนะคะ ตัวปี 2021 เนี่ยมีครบเรียบร้อยนะ ในเรื่องของออปชันต่างๆ เนาะ นี่เลยประวัติศูนย์มีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงรอบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองไปดูรถกันนะคะคุณพี่ นี่เลขไมล์คันนี้เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ 107,000 กิโลนะคะ ซึ่งก็เป็นเลขไมล์ที่ไม่เยอะไม่เยอะและก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เมื่อกี้สายเข้านะขออภัยเนี่ย ตอนนี้ นี่เลยคุณพี่จะลองมาใช้นะคะ ลองมาทดลองขับให้ นี่เลย เวลาเราใช้งานไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะใช้สัญญาณเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราเข้าเกียร์ R เพื่อถอยหลังนะ กล้อง 360 องศาเขาก็จะขึ้นมาเป็น pop-up หน้าจอ display แบบนี้ให้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่เห็นได้แบบ 360 องศาเลยนะ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกในการขับในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะคะคุณพี่ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง และเป็นรถที่ยังเหลือรับประกันจากทางศูนย์อย่างที่มิกกี้แจ้งไปเลยนะคุณพี่มากกว่า นู่นเลยอ่ะคุณพี่ปี 2031 ระบบไฮบริดแบตเตอรี่ ถ้ากังวลเรื่องระบบไฮบริดตอนนั้นก็โอ้โห ราคาน่าจะลงไปเยอะแล้วนะคะ ราคาน่าจะลงไปเยอะแล้ว นี่เลย เรื่องการใช้งานเบาะไฟฟ้า Airbag 7 ใบ เตือนกันชนด้านหน้า เตือนกันชนด้านหลังนะคะ ระบบนี้ก็คือกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะ ในส่วนของกระจกมองหลัง ตัวนี้นะคะ ม่านบังแดดก็มีกระจกให้พร้อมไฟซ้ายขวาเนาะ เรื่องการใช้งานเนี่ย Cruise Control มีนะคะ Adaptive Cruise Control ด้วยคุณพี่ไฟออโต้ การปัดน้ำฝนด้านหน้าตั้งเป็นแบบ lane sensor ได้นะคุณพี่ พร้อมกับโอ้โห ฟังก์ชันใช้งานเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณพี่ใครสนใจนะ ติดต่อมาได้เลยเบอร์ด้านล่างที่เห็นอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะมิกกี้มีข้อมูลรายละเอียดให้ครบและตัวท็อปสุดในราคาที่น่าจับต้องแบบนี้ มาได้ที่นี่ที่เดียวเลยคุณพี่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถมือสองที่ไหนก็ขายได้คุณพี่ แต่ว่าถ้าขายเรื่องคุณภาพแน่นอนค่ะ มากกว่า 2,000 dealer เพชรยนต์คุณพี่ได้เป็น 3 ปีซ้อนแล้วนะสำหรับแชมเปี้ยนนะคะ of the Year จากบริษัทธนาคารไฟแนนซ์ที่น่าเชื่อถือชั้นนำนะ ให้รางวัลนี้มา 3 ปีซ้อนแล้วคุณพี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน มาดูด้านในห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูกันเลยค่ะคุณพี่ด้านหน้าห้องเครื่องเนี่ยคันนี้คุณพี่จะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1.8 ไปนั่นเอง ซึ่งก็พ่วงมาด้วยระบบเบนซินและระบบไฟฟ้านะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 24 กิโลลิตรเลย วิ่งทางไกลนะคะ ได้ทั้งในเรื่องความคุ้มค่าความสบายจบในคันเดียวเลยเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมิกกี้ก็ใช้รุ่นนี้เองอยู่นะคุณพี่ดูนะคะ พวกเรื่องโครงสร้างเนี่ยหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขเลย ตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ยซุ้มโป่งไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเพราะรถยังไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำชนหนักมานะคุณพี่หัวน็อตนะคะ ตัวยึดเนี่ยฝากระโปรงเอยหรือว่าตัวคันด้านหน้า ยังไม่มีการแกะการเปลี่ยนการถอดนะคะคุณพี่ขานี่เลย อยู่ครบทุกตัว ตัวนี้นะคะจะเป็นสายเดินพวกระบบ control ต่างๆนะในเรื่องระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัว cruise control ที่อยู่ด้านหลัง ตัวโลโก้นะคุณพี่อันนี้ก็คือพ่วงไปได้หมดเลยนะเข้าศูนย์ดูแลได้ปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ไม่ได้น่ากังวลอย่างที่คิดสำหรับพี่ๆที่มองระบบไฮบริดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้ไปเนี่ยคุณพี่คะจะรักแน่นอนและถ้าไม่อยากเสียเป็นแบบว่าถึงขั้นเหยียบล้านอะไรอย่างเงี้ยประหยัดไป 500,000 จัดได้เลยเห็นไหมมิกกี้บอกแล้วโลโก้เขามีครบอยู่ทุกที่นะคะ ถ้าเป็นรถเดิมเนี่ยมันจะอยู่ครบทุกที่เลย ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ และก็ยังไม่มีรอยไปเฉี่ยวไปชนมานะคุณพี่เนี่ยซีลยางนะคะ เอาเล็บจิกเข้าเหมือนเดิมเลย 759,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Corolla Cross ตัวท็อปสุดปี 2021 คันนี้คุณพี่ ใครที่มองหานะคะในเรื่องของรถมือสองที่น่าเชื่อถือ หรือว่าในเรื่องของการรับประกันจากทางศูนย์โดยตรงเนี่ยยังเหลืออยู่ จัดคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะคุณพี่ได้ไปใช้งานเนี่ยจะ love มากๆเลยเนาะ 759,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ 84 งวดกันไปเลย rate ดอกเบี้ยพิเศษและโปรโมชั่นดีๆ มีให้ที่นี่นะคะ โทรหามิกกี้ได้เลย คุณพี่ไม่ได้แค่รถเปล่ากลับบ้านแน่นอน 0811419094 เบอร์ด้านล่างฝากไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้พี่ๆค่ะมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับรถอัปเดตเข้าใหม่ครั้งหน้านะคะ จะเป็นคันไหนที่น่าสนใจหรือรอสเปคไหนรุ่นไหนอยู่ กดติดตามไว้ได้เลย กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้านล่างได้ เดี๋ยววันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ